HomeAround วันนี้ค่ะ ไหมจะพาไปดูทาวน์โฮมสวยๆ สไตล์ฝรั่งเศสที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ง่ายๆ ใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้าด้วยค่ะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาพบกับใหม่นะคะ ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดใน HomeAround จาก Home Buyer ทุกคนเห็นไหมแต่งตัวอย่างนี้หรือเปล่า ใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ วันนี้เนี่ยใหม่พาทุกคนมาดูโครงการบ้านนะคะ ที่น่าสนใจมากๆ แล้วบอกเลยนะว่าโครงการนี้นะคะ อยู่แถวเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ ซึ่งถ้าใครนะมีโอกาสได้มาอยู่ในโครงการนี้หรือว่าได้มาชมต้องชื่นชอบมากๆเลย เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยเหมือนเราได้เที่ยวยุโรปในทุกๆวัน แล้วก็บ้านตัวอย่างของเขานี่นะไม่แอบไปเห็นมาแล้วว่าเฮ้ยสวยมากเลยอะและสายหวานจะต้องชื่นชอบมากแน่ๆนะคะ โครงการที่ใหม่พูดถึงก็คือนี่เลยค่ะ Evercity รามอินทราทางด่วนจตุโชตินั่นเองค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ ก็อยู่บนถนนเลียบวงแหวนกาญจนาภิเษกนี่เองค่ะ การเดินทางถือว่าสะดวกมากเลยนะ เพราะว่าเชื่อมต่อถนนได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนพหลโยธิน ถนนสายไหม และถนนรามอินทรารวมถึงถนนสุขาภิบาล 5 ด้วยแหละค่ะ และจากโครงการตรงนี้นะคะ ก็สามารถเดินทางเชื่อมต่อทางด่วนฉลองรัชด่านจตุโชติเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้นเองทำให้เดินทางเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองได้ง่าย หรือว่าจะไปทำงานในเมืองอย่างถนนลาดพร้าวถนนพระราม 9 ไปเอกมัยทองหล่อ ก็สะดวกมากๆค่ะ เพียงแค่ 15 นาทีก็ถึงแล้วละค่ะ และถ้าเกิดใครนะคะจะใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อไปโซนต่างๆของกรุงเทพเนี่ยก็ไปได้หมดเลยนะ หรือว่าจะเดินทางไปจังหวัดชลบุรี ก็สามารถใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์ก็สะดวกสุดๆเลยละค่ะ ที่สำคัญใครที่ไปสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็เดินทางไม่ยากด้วย ส่วนใครที่ชอบใช้รถไฟฟ้าเพื่อเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกแล้วก็แถวนี้นะคะ ก็มีรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีสายหยุดค่ะ นั่งเพียงแค่ต่อเดียวเท่านั้นตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองได้เลย ส่วนในอนาคตเนี่ยนะก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูแครายมีนบุรีสถานีคูบอนและสถานีรามอินทรากม. 9 ก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการด้วยละค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ รอบๆโครงการเนี่ยก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หูยครบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นไอซ์แลนด์พรอมนาดก็ถือว่าสะดวก หรือว่าใครนะจะไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เนี่ยก็สามารถไปช้อปปิ้งได้เหมือนกันนะ ส่วนใครที่ชื่นชอบไปเมกะบางนาอีเกียบางนานี่ก็ยิ่งเดินทางง่ายใหญ่เลยนะ เพียงแค่ใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายแล้วล่ะค่ะ ส่วนโรงเรียนดังๆ รวมถึงโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการด้วยแล้วนะจ๊ะ ที่โครงการ Evercity รามอินทราทางด่วนจตุโชตินะคะ ทุกคนคะโครงการนี้เนี่ยเขาพัฒนาบนที่ดินนะคะ ประมาณ 17 ไร่กว่าๆด้วยกันค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นจำนวน 172 ยูนิตนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยหมายอยู่ด้านในของโครงการแล้วเนาะที่ถนนเมนนี่นะคะ ก็จะกว้างประมาณ 12 เมตร ถือว่ารถสัญจรไปมาได้อย่างสะดวกเลยละค่ะ และที่สำคัญบรรยากาศในโครงการก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ตอนนี้เลยนะบอกแล้วว่า feel เหมือนได้เที่ยวยุโรปจริงๆ สวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากๆค่ะ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะคะเขาก็ให้มาครบเลยล่ะค่ะทุกคน อย่างตอนนี้เนี่ยก็มีคลับเฮาส์นะคะ ที่หมายอยู่ตรงนี้เนี่ยเข้ามาจากประตูทางเข้าหลักของโครงการก็จะพบกับคลับเฮาส์เลยล่ะค่ะทุกคนเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ เข้ามาที่พื้นที่ด้านในของคลับเฮาส์นะคะ ทุกคนค่ะที่นี่เนี่ยเขาก็จะแบ่งพื้นที่ด้านนี้เป็นโซนของสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ที่แบ่งแยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ ซึ่งหลายคนค่อนข้างกังวลนิดนึงเพราะว่าพื้นที่ของคลับเฮาส์เนี่ยอยู่โซนหน้าของโครงการ แต่ว่าที่โครงการนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ รวมถึงปลูกต้นไม้ไว้รอบๆ เพื่อบังสายตาสำหรับผู้ที่จะมาใช้พื้นที่ของสระว่ายน้ำทำให้ผู้ที่ใช้ที่นี่เนี่ยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวนั่นเองค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เรียกว่าอีกปีกหนึ่งของคลับเฮาส์นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นล็อบบี้เลาส์นั่นเองค่ะ ซึ่งพื้นที่ข้างในทุกคนก็จะเป็น co-working นะคะ แล้วก็ living space นั่นเอง เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยหรือว่าลูกบ้านที่เนี่ยได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการพักผ่อนหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ อาจจะมีการพูดคุยนัดพบปะสังสรรค์กับเพื่อนก็ได้ค่ะ เกือบลืมไปอีกเรื่องหนึ่งนั่นคือฟิตเนสที่นี่บอกแล้วว่าส่วนกลางเขาครบครันมากๆฟิตเนสอยู่ด้านนี้ค่ะ ส่วนพื้นที่ของฟิตเนสนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพก็อยู่ในโซนนี้ละค่ะทุกคนที่นี่เนี่ยนะคะ มีอุปกรณ์ที่ออกกำลังกายที่ถือว่าครบครันมากๆเลยนะคะ ใครสะดวกที่จะ weight training หรือว่า cardio ก็ออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่เลยละค่ะ สำหรับพื้นที่ของสวนส่วนกลางที่นี่นะคะ ก็อยู่โซนกลางของโครงการเลยละค่ะ เป็นสวนสไตล์ฝรั่งเศสค่ะ ข้อดีของสวนส่วนกลางที่นี่นะคะ เขาก็จะมีสนามเด็กเล่นกลางแจ้งรวมถึงเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งไว้ให้ลูกบ้านได้มาใช้ที่นี่ด้วยละค่ะ สำหรับแบบบ้านของที่นี่นะคะ ก็จะมีให้เลือก 3 แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะ ชื่อว่ามาเซค่ะ ที่ดินเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 20 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 110 ตารางเมตร ฟังก์ชันจะเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ห้องน้ำและจอดรถได้ 1 คันค่ะ ส่วนแบบที่ 2 นะคะ ชื่อว่าซาเวียค่ะ ที่ดินเริ่มต้นแบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 22.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตร ฟังก์ชันจะเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ห้องน้ำและจอดรถได้ 2 คันค่ะส่วนไทยที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนะคะ ก็จะชื่อว่าเลอบองค่ะ ที่ดินเริ่มต้นของแบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 21.1 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยคือ 145 ตารางเมตร ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้จะเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 3 ห้องน้ำและจอดรถได้ 2 คันค่ะ และสำหรับหลังที่ใหม่พาทุกคนมาชมนะคะ ก็คือหลังนี้ละค่ะ ชื่อว่าซาเวียค่ะ ซาเวียนี่นะคะจะมีพื้นที่ดินเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ 22.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตร ฟังก์ชันแบบนี้นะคะจะอยู่ที่ 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์นะคะ 2 ห้องน้ำและจอดรถได้ 2 คัน เพราะว่าด้านหน้าบ้านเนี่ยเขาจะกว้าง 5.7 เมตรด้วยกันนะคะ ส่วนหลังนี้ค่ะที่ใหม่พามาดูเนี่ยนะเป็นแปลงมุมในแบบซาเวียก็จริงทุกคน แต่เนื่องจากเป็นแปลงมุมเพราะฉะนั้นพื้นที่ดินนะคะ ก็จะมีอยู่ถึง 27.6 ตารางวาด้วยกันนะคะอ่ะมาดูดีกว่าใหม่จะเริ่มพามาดูตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลย นั่นก็คือประตูทางเข้าบ้านนะคะ ของแบบซาเวียนั่นเองค่ะ สำหรับประตูทางเข้าของบ้านนี่นะคะ ทุกคนค่ะที่นี่เนี่ยเขาให้ความสำคัญตั้งแต่แรกเลยนั่นก็คือตัวกรอบประตูทางเข้านะคะ รวมถึงกรอบหน้าต่างเนี่ยให้เป็น UPVC สีขาวนะ ข้อดีก็คือสวยเลยล่ะอย่างแรกนะสองเลยนะคะ มันไม่มีรอยต่อ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาฝนตกฝนสาดเนี่ยก็จะไม่มีน้ำเข้าไปในบ้านนะคะ กันปลวกนะคะ และที่สำคัญค่ะ ทนต่อแสง UV ด้วยล่ะค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านนะคะไป นี่เข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ใหม่เข้ามาอยู่ด้านในบ้านแล้วนะคะ ทุกคนบอกแล้วนะว่าที่นี่สวยจริงๆยิ่งบ้านตัวอย่างยิ่งสวยมากๆ อันนี้คือการตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ตกแต่งเหมือนบ้านเดี่ยวเลยนะ ซึ่งบ้านมาตรฐานที่ทางโครงการส่งมอบให้นะคะ ไม่ได้มีข้าวของเหล่านี้นะทุกคนแต่ได้อะไรไปบ้าง อย่างชั้นล่างนะคะ ก็จะได้พื้นกระเบื้องนะคะ เป็นแกรนิโตขนาด 60x60 ค่ะ ผนังฉาบเรียบทาสีส่วนไฟนี่นะคะ ก็เป็นดาวไลท์ทั้งหลังเลยนะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยมาอยู่ชั้นล่างแต่เห็นไหมว่าแสงคือโปร่งมากแล้วก็เข้ามาได้โล่งมากๆนะคะประการแรกเพราะว่าเขาให้ประตูกระจกสไลด์บานใหญ่แบบนี้ เพื่อให้แสงเข้าได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็เป็นกรอบแบบ UPVC ด้วยนะ เนื่องจากหลังนี้เนี่ยเป็นแปลงมุมทุกคนด้านข้างนี้นะคะ จึงมีหน้าต่างยิ่งทำให้บ้านเนี่ยโปร่งเข้าไปใหญ่เลย และเสริมทับด้วย floor to ceiling ค่ะ ชั้นล่างเนี่ยสูงถึง 2.7 เมตรเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ยังทำให้บ้านเนี่ยยิ่งโล่งยิ่งโปร่งแสงยิ่ง flow เต็มบ้านเลยด้วยเนาะที่นี่นะคะการจัดวางของเขานี่นะคะก็จะโล่งแบบเปิดโล่งเลยอะค่ะ บอกเลยว่าอย่างโซนตรงนี้ที่ใหม่อยู่เนี่ยเป็น living เนาะวางโซฟาหนึ่งตัวนั่งน่ารักแบบนี้นะคะ นั่งได้อีกหนึ่งนะคะมีโต๊ะกลางแล้วก็สามารถติดทีวีจอใหญ่ ๆ ไว้ได้เลยนะ เพราะว่าจากโซฟาจนถึงจอทีวีเนี่ยมันมีความห่างมาก เพราะฉะนั้นเราจะติดไซส์ใหญ่ก็ได้ทำให้สายตาของเราไม่เสียนะคะ เสร็จจาก living นะคะ ก็มาดูมุมที่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารกันบ้างดีกว่า นี่ เชิญนั่งเลยค่ะทุกคน <laughs> จัดโต๊ะไว้น่ารักมากเลยนะ ตรงนี้นะคะเป็นโต๊ะขนาด 4 ที่นั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ และสำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ คนไหนนะคะ ที่อยากมี glass house แบบนี้ค่ะ เนื่องจาก type นี้เนี่ยเป็นแปลงมุมนะคะ จึงสามารถทำเป็น glass room outdoor relax ได้แบบนี้เลยนะคะ ดูสิว่าขนาดห้องเนี่ยที่เขาออกแบบมานะทุกคน วางแบบเก้าอี้แบบนี้ได้นะคะ มีโต๊ะกลางไว้จิบน้ำชาได้ คือแปลงมุมนะคะที่สามารถที่จะทำได้ อย่างหลังนี้ที่พามาดูนี่นะคะ ขนาดที่ดินเนี่ยอยู่ที่ 27.6 ตารางวานั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูห้องครัวกันบ้างดีกว่าค่ะ แต่บอกเลยนะว่าจริงๆอ่ะบ้านมาตรฐานตรงพื้นที่ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ของลานซักล้างนะ แต่โครงการเขาก็ได้ออกแบบให้ดูว่าเฮ้ยจริงๆ สามารถทำครัวไว้ข้างหลังได้ เพราะว่าลานซักล้างนะคะ มีขนาดประมาณ 2-3 เมตรด้วยกัน และโครงสร้างเขาแข็งแรงมาก เพราะว่าเขาลงเสาเข็มค่ะ ที่ลานซักล้างเนี่ยลึกเท่ากับตัวบ้าน มีรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อย เราเพียงแค่เสียสตังค์ในส่วนของหลังคาแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราย้ายครัวมาไว้ข้างหลังแบบเนี้ยเราสามารถทำครัวได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ รวมถึงเราจะกั้นเป็นโซนไว้ของโซนซักผ้าก็ได้วางเครื่องซักผ้าต่างๆก็ได้นะคะ อันนี้เป็นครัวได้ยาวๆไปเลยละค่ะ พูดถึงฟังก์ชันของบ้านหลังนี้กันหน่อยนะคะ อย่างที่บอกไว้นะทุกคนค่ะว่าหลังนี้เนี่ยนะจะเป็น 3 ห้องนอนกับ 1 พื้นที่อเนกประสงค์ใช่ไหมคะ อย่างตรงนี้เนี่ยบ้านมาตรฐานนะจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ แต่ว่าโครงการนะกั้นให้ดูว่าสามารถทำเป็นอีก 1 ห้องได้เลยนะ เท่ากับว่าห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ หรือจะทำเป็นห้องทำงานนะคะ work from home ก็ได้ หรือเป็นห้องไลฟ์สดห้องเก็บของก็ได้เลย ห้องนี้ถ้าอยากเพิ่มลูกเล่นใหม่แนะนำนะว่าทำกระจกโค้งเหมือนบ้านตัวอย่างนะคะ นอกจากจะมีแสงเข้ามาได้อย่างเต็มที่และอีกหนึ่งช่องแสงที่เข้ามาได้นะคะนั่นก็คือหน้าต่างค่ะ ห้องหลังนี้นี่นะคะมีหน้าต่างที่เชื่อมกับลานซักล้างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้แสงเข้าอย่างทั่วถึงเลยละค่ะ สำหรับห้องน้ำนะคะ ที่นี่เนี่ยมีห้องน้ำ2ห้องด้วยกันนะคะ ห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะสามารถที่จะอาบน้ำได้นะคะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีพัดลมระบายอากาศที่ทางโครงการเขาติดไว้ให้นะคะ เพื่อทำให้ห้องน้ำเนี่ยลดความอับชื้นแล้วก็ลดกลิ่นนั่นเองค่ะ ขึ้นไปที่ชั้น 2 กันค่ะ แต่ขอพูดถึงบันไดก่อนแล้วกันนะทุกคนค่ะ บันไดเนี่ยเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแข็งแรงคงทนขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย และที่นี่เนี่ยเขามีช่องแสงนะคะ ที่มีขนาดค่อนข้างกว้างไว้ที่ชานพัก เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่เปิดไฟเราก็จะได้แสงสว่างอย่างเพียงพอค่ะ มาถึงชั้นบนกันค่ะทุกคนที่ชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันของห้องต่างๆนะคะ ทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกัน แต่ไม่เริ่มที่ห้อง Master Bedroom ก่อนเลยค่ะ ห้องนี้เนี่ยทางโครงการเขาให้ floor to ceiling สูงถึง 3 เมตรเลยนะ นอกจากจะโปร่งขนาดนี้แล้วยังได้ความโปร่งที่บริเวณมุมนี้อีกนะคะ นั่นก็คือเขาจะใส่กระจกที่มุมนะคะ จะได้ความโปร่งแล้วก็มีแสงจากทางด้านข้างซึ่งเป็นหน้าต่างกระจกด้วยนะคะทุกคน ในห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาก็แบ่งสัดส่วนไว้ได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างเตียงเนี่ยเขาก็จะให้เป็นเตียง King size ได้เลยนะคะ ว่าวางแล้วได้ขนาดนี้ ถ้าอยากได้ไซส์เล็กหน่อยเตียง queen size ก็ได้นะคะ ด้านข้างนี้ค่ะมีมุมทำแบบเป็นโต๊ะทำงานได้ เขาจัดเหลี่ยมจับมุมไว้ได้ดีมากๆเลย และในห้องนี้นะคะเขาก็ยังแบ่งพื้นที่ของ walk-in closet เอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ในบ้านมาตรฐานเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะ แต่ถ้าอยากได้เป็นส่วนตัวก็กั้นห้องได้เลย เนื่องจากมันสูงมากๆในห้องนอน เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะบิวตู้เสื้อผ้า มันจึงแบบบิวได้จนถึงฝ้าเพดานโดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นเลยทุกคน จริงๆจะบิวได้ถึง 2 ฝั่งก็ได้นะคะ อย่างอันนี้เนี่ยบิวตู้เสื้อผ้าเสร็จปั๊บตรงนี้เนี่ยเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แสงเข้ามาในตำแหน่งที่ดีมากๆ เพราะว่าตรงนี้มีกระจกนะคะ แต่งตัวแต่งหน้าเนี่ยคุณผู้หญิงอะ่ะไม่ต้องใช้ไฟหลอกเลยทุกคนใช้แสงธรรมชาติเนี่ยหน้าสวยปิ๊งค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะก็จะแชร์กันทุกห้องนะคะ เป็นห้องน้ำแบบ Double Access นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นประตู 2 ทางเนาะห้องนอน Master Bedroom เข้าทางนี้อีก 2 ห้องนอนเข้าอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ ในห้องน้ำอ่ะทุกคนก็จะแยกระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ ถ้าอยากได้แบบว่าแยกที่ชัดเจนก็อาจจะกั้นกระจกก็ได้นะคะ หรืออาจจะใช้ราวม่านก็ได้ ในห้องน้ำเนี่ยมีพัดลมระบายอากาศ 1 จุดนะคะที่เชื่อมอยู่กับโคมไฟเนาะส่วนอีก 1 จุดคือเป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ หน้าต่างของห้องน้ำก็ประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 นะคะ ก็อยู่ครึ่งหลังของบ้านนั่นเองนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยในห้องนอนที่ 2 ทุกคนค่ะ 2 ห้องนี้เนี่ย floor to ceiling เท่ากันนะคะ คือ 2.7 เมตรค่ะ ขนาดห้องนะคะก็ถือว่าอยู่ในสัดส่วนที่พอดีนะ สามารถวางเตียงประมาณ 3 ฟุตครึ่งได้นะคะทำตู้เสื้อผ้าแบบนี้ก็ได้ เชื่อมต่อกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้ แล้วก็ยังมีหน้าต่างนะคะที่สามารถเปิดรับลมแล้วก็ระบายอากาศแบบนี้ได้ด้วย จริงๆอ่ะอยู่ที่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยเป็นแบบไหนก็ตาม ส่วนห้องนอนที่ 3 ค่ะ โอ้โห น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยอะทุกคน ดูสิ เป็นห้องนอนหวานๆ ใครที่มีลูกนะคะ ห้องนอนนี้ work มากเลยอะเนี่ยเตียงประมาณ 3 ฟุตครึ่งนะ แต่ดูสิ ด้านนี้เขาจะเป็นผนังที่แบบว่าอยู่ลึกเข้ามาด้านใน เพราะฉะนั้นสามารถจะบิวตู้นะคะ เก็บของตู้เสื้อผ้าตรงนี้ไว้ได้นะคะ ห้องนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นแปลงมุมนะ จะมีแสงเข้าถึง 2 ฝั่งนะคะ ด้านข้างของบ้านแล้วก็ตัวด้านหลังบ้านนั่นเองนะคะ และพื้นของชั้น 2 ค่ะทุกคน โครงการนะคะ ให้เป็นพื้นลามิเนตลายไม้นะคะ ก็จะได้ผิวสัมผัสที่ดีเนาะ แล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนใหม่พาดูบ้านแล้วใหม่บอกแล้วนะว่าโครงการนี้คือสวยจริงๆ แล้วก็บ้านตัวอย่างเนี่ยนะเขาจัดฟังก์ชันไว้ดี แล้วก็สายหวานเนี่ยต้องชอบมากๆแน่ยิ่งโดยเฉพาะใหม่นะคะอ่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ชื่อว่าซาเวียค่ะทุกคนแล้วก็เป็นแปลงมุมนะคะ แต่เดิมทีเนี่ยซาเวียเนี่ยแบบนี้ที่ดินเริ่มต้นจะอยู่ที่ 22.6 เนาะแต่หลังเนี้ยที่ดินนะคะจะอยู่ที่ 27.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยคือ 120 ตารางเมตร ฟังก์ชันนะคะก็จะเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ห้องน้ำแล้วก็จอดรถได้ 2 คันนะคะ ราคาดีมากนะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,790,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็เขาบอกเลยนะว่ามีราคาพิเศษขอแค่เรามาตกลงพูดคุยกันได้นะคะ ที่นี่นี่นะคะสำนักงานขายเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ แวะมาได้ search Google Map ก็ขึ้นนะคะในภารกิจของใหม่วันนี้จะเสร็จสิ้นไปไม่ได้เลยถ้าใหม่ไม่ได้พาทุกคนไปหาของอร่อยๆทาน วันนี้เนี่ยจะพาไปทานสลัดนะคะเหมาะสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบรักสุขภาพสักนิดนึงรับรองว่าร้านที่ใหม่เลือกร้านนี้นะใหม่แนะนำจริงๆค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านนายสลัดทุกคนร้านนี้เนี่ยนะคะ จะบอกเลยว่าเป็นร้านที่ไหมเนี่ยฝากท้องประจำเลยนะนั่นก็คือกินบ่อยมากๆ แล้วก็recommend ทางทีมงานเลยว่าเฮ้ยควรที่จะมาร้านนี้นะคะ เป็นร้านอาหารนานาชาติสำหรับคนที่รักสุขภาพ ยิ่งโดยเฉพาะสลัดของเขานะอร่อยมากๆ และอยู่แถวย่านรามอินทราไม่ไกลจากโครงการเดินทางมาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะคะ สายที่รักสุขภาพชอบทานอาหารอะไรที่แบบสุขภาพด้วย แล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมาย ไม่ควรพลาดกับร้านนายสลัดร้านนี้ละค่ะ ปิ้ง <laughs> ใส่เสียงทำไมเนี่ยแหมทุกคนค่ะ ตื่นเต้นครึกครื้นมากร้านนี้อร่อยมากเลยนะ แต่ว่าจะใช้เสียงดังไม่ได้เพราะว่ามีคนนั่งในร้านด้วยนะคะเมนูที่ทางร้าน recommend มาแล้วก็ไหมเลือกด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยคือสวนนายสลัดนะคะ มาที่เนี่ยคือต้องกินผักสลัดนะเขาจะมีแบบน้ำมาให้เราเลือกอ่ะ3น้ำด้วยกันว่าน้ำสลัดอยากได้แบบไหนนะคะ แล้วก็จะมีท็อปปิ้งต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบไก่เนาะมีหมูนะคะ มี fish and chips นะคะ แล้วก็มีพวกเครื่องเคียงต่างๆ พวกทูน่าแอลมอนด์ slice อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเบคอนแล้วก็ขนมปังเนาะ มันเป็นแบบอาหารนานาชาติจริงๆนะคะ ถ้าเป็นชาติไทยหน่อยอยากได้แบบรสชาติเข้มข้นอันนี้ค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ กินคู่กับปลาแซลมอนย่างนะคะ ถัดมาเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อย อันนี้นะคะ ก็จะเป็นลาซานญ่าไข่ขาวเนาะ ใครที่แบบอยากลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เมนูนี้คือโอเค ถัดไปค่ะ อันนี้ก็จะมีความแบบฟิวชั่นผสมผสานนิดนึง อันนี้เนี่ยจะเป็นโรอัญชันแล้วก็อะโวคาโดรักสุขภาพไปเลย เคซาดิยาค่ะ ชาติไหนอันนี้จำไม่ได้แล้ว <laughs> แต่ว่ากินชาตินี้อร่อยแน่นอน <laughs> อ่ะมาสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเมี่ยงปลากระพงนะคะดูดีสี่คำใหญ่ๆ จุกๆ ต้องกินแบบรองท้องก่อนก็คือกินสลัดก่อนนะคะ เพาะเล็กๆอย่างเรา โลอัญชันอะโวคาโดนะคะคำใหญ่ๆนะ ลาซานญ่าไข่ขาวค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ เคซาดิยาผักขมนะคะ คำโตมากทุกคนดูดิหนึ่งคำอ่ะ คำใหญ่คำโตอร่อย แต่ละเมนูแบบ เอกลักษณ์รสชาติอาหารเขาดีมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้นะคะ โครงการบ้านที่ใหม่พาไปถ้าใครมีโอกาสนะ อยากได้บ้านนะคะ ราคาประมาณสัก 2-3 ล้านเนี่ยนะ อยู่ในทำเลที่ดีการเดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็เป็นทาวน์โฮมนะคะ ที่บรรยากาศในโครงการเนี้ยน่าอยู่มากๆนะ แนะนำเลยค่ะให้แวะไปดูได้นะคะ กับโครงการ Evercity รามอินทราทางด่วนจตุโชตินั่นเองนะคะสำนักงานขายค่ะ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น ไปดูโครงการที่แนะนำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมแวะมาทานร้านนายสลัดนะคะ ร้านนี้อร่อยมากๆด้วยนะคะ วันนี้ภารกิจของใหม่ถือว่า complete มากๆ โครงการก็สวย วันนี้ใหม่ก็สวย <laughs> อาหารก็อร่อย แล้วก็เหมาะกับสุขภาพคนสวยอย่างเราๆ <laughs> โอ้ยพูดแล้วก็จะหาว่าคุยนะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะใหม่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ และครั้งหน้าใหม่จะพาไปครบจบเรื่องบ้านใน HomeAround ที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ใหม่ต้องขอตัวไปทานที่ใหม่สั่งมาไว้ก่อนนะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>